สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พวกเรามานำเสนอโครงงานเรื่อง การเปรียบเทียบสีผ้าที่ย้อมด้วยสารสกัดเปลือกแก้วมังกร โดยใช้สารช่วยย้อมแตกต่างกัน ค่ะ สมาชิกมี นายธนาทิพย์เลขที่ 3 ค่ะ นายชัยคุณเลขที่ 13 นางสาวยานินีเลขที่ 17 ค่ะ ชยานีเลขที่ 30 ค่ะตวิสาเลขที่ 31 ค่ะสิริพัฒน์เลขที่ 33 ค่ะสริพรเลขที่ 35 ค่ะ
มาต่อที่ปัญหาของโครงงานนะคะ คือต้องการทราบความแตกต่างของสีเสื้อผ้าที่ย้อมด้วยสารสกัดจากแก้วมังกรค่ะ ที่ใช้สารช่วยย้อมที่แตกต่างกันค่ะ มาต่อที่สมมติฐานนะคะ เกลือและสารส้มเป็นสารที่ช่วยทำให้สีติด แล้วก็ทำมาจากวัสดุธรรมชาติด้วยค่ะ โดยเมื่อทำปฏิกิริยากับแก้วมังกร จะเกิดสีชมพูที่แตกต่างกันค่ะ ต่อด้วยที่ตัวแปรนะคะ ตัวแปรต้นนะคะ ก็คือชนิดและปริมาณของสีของสารช่วยให้ติดสีค่ะ 2นะคะ ก็คือตัวแปรตามค่ะ ความคงทนจากสีเสื้อผ้าที่ทำมาจากวัสดุทางธรรมชาติค่ะ 3 ตัวแปรควบคุมนะคะ ได้แก่ 1. ปริมาณน้ำค่ะ 2. ปริมาณของเปลือกแก้วมังกรค่ะ และก็ระยะเวลาอีกด้วยค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นวัตถุประสงค์ค่ะ 1. เพื่อศึกษาสีย้อมผ้าจากวัสดุธรรมชาติที่ทำปฏิกิริยากับสารช่วยให้สีติดกับผ้าเส้นใยให้ได้ค่ะ 2. เพื่อเปรียบเทียบสีผ้าจากธรรมชาติที่ซักแล้วค่ะ 3. เพื่อศึกษาขั้นตอนการย้อมให้เหมาะสมต่อแก้วมังกรค่ะ ต่อมาค่ะ ประโยชน์ที่พวกเราคาดว่าจะได้รับในตรงนี้นะคะ 1. ได้ผลิตภัณฑ์สีย้อมผ้าจากธรรมชาติที่มีสีสันสวยงาม 2. เป็นการนำเศษวัสดุเหลือใช้ที่ได้จากธรรมชาติในท้องถิ่นมาเพิ่มมูลค่า 3. นำความรู้ที่ได้ไปนำใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
เราได้นำการออกแบบเชิงวิศวกรรมมาใช้ในโครงงานนี้นะครับ ซึ่งในขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนระบุปัญหานะครับ คือเราต้องการทราบความแตกต่างของสารที่เรานำมาใช้ว่ามันย้อมสีผ้าได้แตกต่างกันหรือไม่ครับ ในขั้นตอนมาการรวบรวมข้อมูลและแนวคิดครับนั่นคือข้อมูลและแนวคิดของเราคือการนำวัสดุทางธรรมชาติมาย้อมสีเสื้อครับ ขั้นตอนที่ 3 คือการออกแบบการแก้ปัญหาครับ การออกแบบการแก้ปัญหาคือการที่นำเปลือกแก้วมังกรซึ่งเป็นวัสดุทางธรรมชาติมาใช้ในการย้อมครับ ส่วนขั้นตอนต่อมาครับเป็นขั้นตอนการวางแผนและดำเนินการแก้ปัญหาครับ ซึ่งวิธีการก็คือการนำวัสดุทางธรรมชาติมาใช้แทนสารเคมีนั่นเองครับ ต่อไปการขั้นทดลองประเมินผลนะครับ การทดลองโดยการซักและสังเกตสีที่ตกนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายการนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาครับ ซึ่งคือการทดลองการซักผ้าที่ย้อมด้วยเปลือกแก้วมังกรนั่นเองครับ พูดถึงวัสดุและอุปกรณ์นะครับ เครื่องมือและอุปกรณ์เริ่มที่เครื่องมือและอุปกรณ์ก่อนนะครับ1ผ้าสีขาวจำนวน6ผืนครับกะละมังแช่ผ้า2ใบครับ เครื่องปั่น1เครื่อง ผ้าขาวบางอีก2ผืนนะครับ หม้อ2ใบครับ ตะเกียบ1คู่ และช้อน2คันครับ ต่อมาคือวัตถุดิบที่ใช้นะครับ มีเปลือกแก้วมังกรจำนวน 800 กรัมครับ สารส้ม 500 กรัม เกลืออีก 500 กรัม และน้ำจำนวน 3,000 มิลลิลิตรครับ
ต่อไปนะครับผมวิธีการดำเนินงานมีขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนแรกคือเราจะปอกเปลือกแก้วมังกรให้ได้ 800 กรัมครับผม แบ่งเป็น 8 ชุดนะครับหลังจากนั้นเราจะทำการเตรียมเอาเตรียมเกลือมหาสมุทรแล้วก็สารส้มไปแบ่งเป็น 50 กรัม แล้วเราก็จะนำเปลือกไป ปอกให้ละเอียดครับผมนำไปใส่เครื่องปั่นให้ละเอียดครับ ต่อไปเราทำการตั้งหม้อเป็น2จำนวน 2 หม้อนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปอย่างละ 500 มิลลิลิตรครับ แล้วเราก็จะทำการใส่สารส้มพร้อมไปกับเปลือก แก้วมังกรลงไปครับผม แล้วก็นำไปตากให้แห้งแล้วดูว่าผ้าเนี่ยหลุดไหมสีหลุดไหมถ้าสีหลุดเนี่ยเราจะทำการนำกลับมาทำอีกรอบหนึ่งเพิ่มไปอีก 50 กรัมครับ เมื่อสีเริ่มไม่หลุดแล้วเราจะทำการนำมาเปรียบเทียบกันครับว่า2สารนี้แตกต่างกันยังไง ก็อันนี้คือผลการทดลองของพวกเราครับผม ซึ่งจะเห็นได้ว่าเกลือเนี่ยมีผลมากกว่า สารส้มครับผม
สรุปผลการทดลองนะคะ พบว่าจากการทดลองนะคะ พบว่าเกลือเป็นสารช่วยย้อมที่ให้สีติดดีกว่าสารส้มค่ะ แล้วก็เมื่อใช้สารช่วยย้อมในปริมาณที่มากขึ้นนะคะ จะทำให้สีติดมากขึ้นค่ะ แล้วก็ เกลือนะคะจะให้สีชมพู แล้วก็สารส้มจะให้สีเหลืองค่ะ เนื่องจากโลหะของธาตุแต่ละชนิดนะคะ มีไอออนของโลหะเป็นองค์ประกอบ ซึ่งโลหะแต่ละชนิดนะคะ ให้สีที่แตกต่างกันค่ะ จึงเป็นไปตามสมมติฐานนะคะ ประโยชน์ที่จะได้รับค่ะ 1นะคะ ได้รู้จักกระบวนการย้อมผ้าค่ะ แตกต่างกัน 3 ได้ผลิตภัณฑ์สีย้อมผ้าจากธรรมชาติที่สีสันสวยงามค่ะ แล้วก็4นะคะ เป็นการนำเศษวัสดุที่เหลือจากธรรมชาตินะคะนำมาใช้ ให้เป็นประโยชน์แล้วก็เพิ่มมูลค่าค่ะ แล้วก็5นะคะ ได้นำความรู้ที่ได้จากการศึกษาไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ มีใครมีคำถามไหมคะ
ครับ ทำไมถึงใช้สีธรรมชาติในการย้อมล่ะครับ
ค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนะคะ เพราะในปัจจุบันเสื้อที่ทำจากสารเคมีมักมีราคาที่สูงค่ะ ซึ่งขัดกับรายได้ของประชาชนนะคะ เราจึงเลือกที่จะย้อมสีเสื้อจากสีธรรมชาติค่ะ เพราะว่าประหยัดกว่าค่ะ แล้วก็ยังทำตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยค่ะ
ผมมีคำถามครับ สีที่ย้อมจากธรรมชาติในอนาคตมีโอกาสที่จะสีจางลงไหมครับ
มีโอกาสแน่นอนค่ะ เพราะว่าสีเสื้ จากวัสดุทั่วไปก็คือจะมีการใช้สารเคมีมาเกี่ยวด้วยค่ะทำให้สีมีความติดทนมากกว่า แล้วก็มีสีสันมากกว่าค่ะ แต่ว่าสีที่ทำมาจากสีธรรมชาติจะไม่ใช้สารเคมีเลยค่ะทำให้สีอาจจะมีการจางลงในอนาคตได้ค่ะ แต่ว่าในวัสดุที่แตกต่างกันก็สามารถทำให้สีติดทนกันมากขึ้นนะคะแล้วแต่วัสดุค่ะ